เจอด่างอีกต้นนะคะ ขี่รถผ่าน สองคนเดินดินนะคะ ขี่รถผ่านเจอด่างอีกต้นนะคะคือรางจืดนะคะอันนี้รางจืดแท้ๆเลยนะคะ รางจืดนะคะ ด่างนะคะ เป็นเถาวัลย์นะคะ ต้นนี้เถาวัลย์นะคะ แก้เบื่อแก้เมาได้พี่น้องเอาไปผสมกับน้ำซาวข้าวนะคะ นี่นะคะ ด่าง นี่นะคะ เจอด่างนะคะ ด่างธรรมชาตินะคะ
อืม
ฝนมาแล้วเนาะ
ดี
นี่ขุดทางนี้ด้วย อย่าดราม่านะคะที่มันยากนะคะเวลาขุด มันลำบากนะคะ รากไม้เยอะนะคะ นี่มันมีเงานี้เนี่ยเงานี้เงาเดียว
เจอสอง
เอาทำไมเงานั้นมันไม่ด่างอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
เออมีเอาแต่เงาที่ด่าง
อันนี้ฝนเวลากินเหล้าไง
มันจะไม่ทันแล้วฝนมาแล้ว
จับนี่นะจับนี่นะ นี่ได้แล้ว อันนี้ติดอะไรนะ
จับเลย อ่า โอเคค่ะโอเคนะคะได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้วถือดิ มีอีกไหม ใกล้ๆกันมีอีกไหม
นี่
เจอแล้วนะคะนี่รางจืดนะคะรางจืดด่างนะคะไป
มาถืออันนี้ก่อน